ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปุญญาภิสันทสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องพ่วงแห่งบุญกุศล ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าแม่น้ำหลายสายคับคร่างไปด้วยหมู่ปลา ไหลบ่าไปยังมหาสมุทรอันเป็นที่ขังน้ำขนาดใหญ่ ที่ประมาณไม่ได้ มีสิ่งที่น่ากลัวมาก เป็นแหล่งรัตนะชั้นเยี่ยมฉันใด สายทานแห่งบุญย่อมหลั่งไหลไปสู่นรชน ผู้เป็นบัณฑิต ผู้ให้ข้าว น้ำผ้าที่นอนที่นั่ง และเครื่องปูราด เปรียบเหมือนแม่น้ำคือห้วงน้ำไหลไปยังมหาสมุทร ฉันนั้น ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่ สี่สิบห้าหน้าที่เจ็ดสิบสี่ พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสูตรสูตรนี้เปรียบ เป็น น้ำที่หลั่งไหล ลงไปสู่มหาสมุทร แม่น้ำ ไหลร้อยสาย ไหลลงไปสู่ทะเล เอาเป็นอย่างนี้หมด น้ำที่สูงก็ไหลลงมาที่ต่ำแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลในที่สุด แล้วก็ในทะเลหรือว่ามหาสมุทรนั้นก็มาที่แหล่งรวมของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือปลา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมารวมในมหาสมุทร คำสอน ของพระพุทธเจ้าก็เปรียบเหมือน คนที่ ทำบุญทำกุศล ไม่ว่าจะ ด้วยอะไรก็แล้วแต่ เป็นข้าวเป็นน้ำเป็นผ้าเป็นที่นอนเป็นที่นั่งเป็น ที่ โปลาด อาสนะที่นั่งที่นอน เมื่อทำไปแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็เป็นบุญเป็นกุศล ก็จะไหลมาสู่ผู้ที่ที่ทำ ผู้ที่ทำท่านก็เปรียบเป็นบัณฑิต ที่เปรียบเป็นบัณฑิตเพราะว่ารู้จักการใช้ชีวิต รู้จักใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยก็รู้จักใช้ชีวิตให้ เป็นสุขในปัจจุบันแล้วก็ได้ล่าเริงใน โลกเบื้องหน้า นี่เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดาอาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เจริญพร